Dance, dance to the dead, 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 dance to the dead.
ว่าไงคุณเนย โหลด Roblox มายังคุณเนย เขาไหนอ่ะก็เองอะแหละ เออ เมื่อกี้ใครซ่อมเครื่องพังอ่ะเฮ้ยเห็นนะเว้ย เห็นนะเว้ย เฟิงมินเหรออ้าวเกิดด้วยกันสามคน เฟิงมินซ่อมเครื่องพังฮะทุกคน เออเห็นนะเว้ย เหมือนกลัวครับ ยื้อเกมยื้อเกม ผมว่าตัวไม่โหด ผมว่าตัวไม่โหด ถ้าตัวโหดค่อยเออขึ้นไปทำไมอะ ลงล่างดิ เออต้องลงล่างดิไปหาของไงโอเค โอเค โอเค อย่ายื้อ อย่ายื้อไอตัวนี้ซ่อมเครื่องนาน มันไม่ได้โหดหรอกแต่มันทำให้เราซ่อมเครื่องช้า เพราะงั้นอย่ายื้อ อย่ายื้อครับ มันอยู่โซนไหนโซนฝั่งนู้นแน่เลย สุดท้ายสองทุ่มก็ไปลงใช่ สุดท้ายสองทุ่มไม่ลงก็บอกแล้ว นะเลทเลทเนี่ย ผมสายบิดอยู่แล้ว ไม่เคยลงตรงเวลา stream ก็ไม่เคยมาตรงเวลาเอ้ยเอาก็มาตรงเวลานี่หว่า stream มาตรงเวลาตลอดเลยหกโมงตรงปุ๊บขึ้นตลอดเลย แต่เวลาลงนี่ไม่เคยลงตรงสักที ถ้าฆาตกรอยู่ด้านล่างโอเคงั้นก็ดีไป ที่ไม่เคยลง stream ตรงเวลาสักครั้งเลยนะเว้ย มีแต่ขึ้น stream ตรงเวลาหกโมงปุ๊บ stream ปั๊บเลยหกโมงตรงปุ๊บมาเลย งงตัวเองว่ะ เวลาลงอะลงลงไม่ตรงเวลาบล็อกครับบล็อกไม่ให้ลงตรงนี้เป็นที่ของผม คุณไม่มีสิทธิ์มาเรียกฉันว่าพ่อ บล็อกครับไม่ให้ลง ไม่ให้ลงไม่ให้ลงบล็อก ไม่ให้ลงผมหวงรูนี้ผมหวง เมื่อเธอบอกว่านี่คือครั้งแรกของเธอ อย่าคิดเยอะ หมายถึง กินไอติมครั้งแรก อย่าคิดลึกอย่าคิดลึก ไม่ให้ลงไม่ให้ลงตรงนี้ห้ามลงผมบล็อกไว้แล้ว อย่าคิดลึกอย่าคิดลึก ผมบล็อกไว้แล้วห้ามลงนะที่นี่เป็นที่ของผม ผมคลองนะเมื่อไหร่จะเล่น Roblox ใจเย็น จบตานี้แหละน่าจะเล่น Roblox แต่ไม่ stream นะ add ไว้ก่อน add ไว้เลยครับเดี๋ยวผมเข้า Shindo Life add ไว้เลยครับ ถ้าถ้าไม่เห็นผมเล่น Shindo Life แสดงว่าผมเล่นโปเกมอนอยู่ เฮ้ยโหนี่ก็รูเหมือนกันนี่ว่ารูของผม นี่ก็รูของผมบล็อกบล็อกไม่เข้าบล็อก สวัสดีวาครับ ไปเหอะไปเล่นเยอะละเปลี่ยนที่กัน จะกรี๊ดอะไรกันนักหนาเนี่ยฮะ เกิดมาไม่เคยกรี๊ดเหรอ อย่างเงี้ยเหรอต้องไปรับด้วยนะ ไปรับอะไร อ๋อรับเพื่อนได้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 ผมทิ้งชื่อทิ้งชื่อไปแล้วชื่อใน Roblox เดี๋ยวผมเปิดเซิร์ฟวีให้ใครจะเข้าเซิร์ฟวีผมก็เชิญ ตามสบาย ยายาอะไร ยาอะไร ยาแก้ไอบรรเทาปวดบรรเทาเจ็บบรรเทาบรรเทาไข้เดี๋ยวเดี๋ยวมันอันนั้นมันแก้ไอไม่ใช่เหรอทำไมบรรเทาไข้เฉยเลย เอ้ยเอาโดนเฉย โอ้โหมันอยู่มันอยู่โซนนี้เหรอ ผมโดนเฉยเลยนะทุกคน โดนเฉยเลย จู่ๆก็โดน รู้ว่าทำไมพี่วิ่งวิ่งหาโทเทมเว้ย เปลี่ยนใจแล้วเจอเครื่องแล้วเอาซ่อมไป ฆาตกรไม่ขึ้นมาข้างบนเลย หาบันไดไม่เจอแน่เลย ไม่ได้ใส่แว่นกรองแสงออปตุสไง แว่นแว่นกรองแสงสีฟ้าไงตาถั่วไม่เห็นบันได ออปตุสไงไม่ได้ใส่ออปตุสไง เออ แว่นกรองแสงสีฟ้าเออออปตุส นะ เฮ้ยรอว่ะวิ่งล้อมตรงนี้เลยเหรอ เฮ้ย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 มาอยู่ด้านล่างเรานี่หว่า ไม่ได้อยู่เอ้ยมาอยู่ด้านล่างเรา ไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไรครับ ผมได้ยาวๆฮะผมบอกเลย ยื้อเกมได้นานๆนะ ยื้อนานๆได้สบายสบาย ยื้อได้ยาวๆพูดเลยบล็อกบล็อกบล็อกไม่ให้ไม่ให้ปลายบล็อก เฮ้ยใครเคาะระฆังอ่ะเฮ้ยเคาะระฆังข้างฝา ใครเคาะระฆัง ตัวล่องหนเหรอ เดอะเลดเหรอ เฮ้ยเดอะเลดเดี๋ยวมันต้องอ่านว่าเดอะเลดเดี๋ยวมันเป็นทอทหารไอ้ทอธง แอดแล้ว โอเคครับแท้แล้วก็ได้ฮะ มันมาแล้ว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  ผมรอโดดตู้นะผมรอโดดตู้ตรงนี้มีตู้อยู่สามารถวิ่งจุกมาตรงนี้ได้ สามารถวิ่งจุกมาตรงนี้ได้ จุกมาชั้นสอง เนี่ยโดดตู้ได้ผมโดดตู้ได้ อยู่ด้านล่างใช่ไหม โอเคด้านล่างตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ยโอ้โหนานเอาเรื่องเลยเนี่ยเราอะ จุกได้นานเอาเรื่องเลยเนี่ย เฮ้ยคนละคนเหรอ เอาเฮ้ยฆาตกรท้อแล้วเหรอ ท้อแล้วเหรอ ฆาตกรท้อเหรอ เอ็งปั๊มแต้มกันรัวๆเลยนะ เรียบร้อยเฮ้ยฆาตกรใจดีเหรอโอ้ไม่หนุกเลย ใจดีอย่างงี้ไม่หนุกเลย เออใจดีไม่หนุกเลย ใจดีไม่หนุกเลย แย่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 ใจดีอย่างงี้ไม่หนุกเลย ต้องไม่ใจดีเดี๋ยวโอ้ ต้องไม่ใจดีเดี๋ยว ใจดีทำไมฮะคุณ เออเอาเข้าไปเอาเข้าไป เออเอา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  เอายาวๆเอา เออเอา เอาโอเค โอเค ถอยถอยถอยโอเค อ่ะโดนบล็อกเฉยเอา เออเอา เอาเข้าไปเอาใจดีเอาฆาตกรใจดี
เอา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  ฆาตกรใจดีเอา เอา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 เข้าไป เอาเข้าไป เออเอาเข้าไปเออเอายาวๆฮะ เมื่อกี้อะไรเตือนเนี่ยระบบข่าวอะไรสักอย่างอะไรข่าวนะอะไรข่าวๆนะอะไรข่าวๆนะ อ่ะอยู่ตรงนี้แหละอ่ะ อยู่ตรงนี้แหละไม่ไปไหน
เออเอาอยู่ตรงนี้แหละ ระบบคาวอะไรสักอย่างเออ ระบบคาวคาวอะไรสักอย่าง เอออย่าใจดีเลยเออ แขวนเลยเออมันจะได้จบจบเออ แขวนเลยแขวนเลย เอา ไม่แขวนเล่าคุณ ไปซ่อมเครื่องได้แล้วปะออกเถอะ ออกเถอะผมว่ามันมีโนวันว่ะ ออกเถอะออกเถอะไปซ่อมเครื่อง ไปซ่อมเครื่อง ไม่หนุกเลย ไม่หนุกเท่าไหร่เปลี่ยนไปซ่อมเครื่องแล้วฮะผมเปลี่ยนไปซ่อมเครื่องแล้วหาที่ซ่อมเครื่องแล้ว อ่ะ ช่วยเดช่วยช่วยช่วย เนี่ยมันบอกให้ช่วยแล้วเนี่ย ไปละบาย ไปหาที่ซ่อมเครื่องครับ ไม่อยู่ตรงนี้นาน ผมไปหาที่ซ่อมเครื่องดีกว่า เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่จะได้ไปเล่น Roblox สักที เจอฆาตกรใจดีอย่างนี้หมดอารมณ์เล่นเลย แย่แย่แย่ หาเครื่องดีกว่าหาเครื่องปั่น อืม คุณเนยเล่นโลเออเล่น map ชินโดไลด้วยเหรอ ฮะคุณเนย อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย เออเครื่องอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วไป ไม่มีเลย แล้วไป มีเครื่องตรงไหนบ้างไม่มีเลย แล้วไปฮะโอเคตรงนี้มีฮะ สวยงาม ชาตินี้อยู่ตรงนั้นก็ไม่เสร็จหรอกพูดเลย Hello Hello บองชื่อไอ้บองซัว บองซัว ทูทับแปลคอมมอง I have seven เออฮะ ฉันมีเจ็ดอะไร เจ็ดเลยฮะเจ็ดกระดอยอดเพชร เจ็ดอะไรฮะ ปาออกกันเถอะ ออกกันเถอะเสียเวลา หนีไม่หนุกเลยไม่หนุกไม่หนุกเอาเอาติดหนีไม่หนุกก็ไม่ชอบ ไม่ชอบ ไปดีกว่า ไปดีกว่าไป